<laughs> มีคนส่งโหลจุ่มเครื่องประดับมาให้พี่เฟิร์สกับน้องแฟรี่ อันนี้ของน้องแฟรี่นะคะ เดี๋ยวพี่เฟิร์สให้เขาเปิดเองนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ของพี่เฟิร์ส เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวพี่เฟิร์สแท็กชื่อร้านไว้นะคะ อุ้ย ตื่นเต้นนะทุกคน อุ้ย จริงๆเขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าเออพี่เฟิร์สไม่ต้องลงก็ได้นะอยากให้จริงๆแต่ว่าพี่เฟิร์สอยากลงให้อะทุกคน ทุกคนสวยไหม สวยไหม อันอันอ่ะ อ่ะโอเคนะนี่คือหน้าพี่ฟ้าลอยมาเลยนะคะพี่ฟ้าที่แบบชอบเปิดโหลจุ่มอะเก็บ ไม่เก็บโอเคไหมคะ ซึ่งถ้าเป็นพี่เฟิร์สนิสัยพี่เฟิร์สก็คือทุกอย่างสวยหมดอะทุกอย่างอร่อยหมดอะสวยไหมคะทุกคนอุ๊ยดูดีอันนี้คือเป็นสีเขียวสีฟ้าเป็นเป็นหอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เลือกอะไรไม่เป็นอะสำหรับพี่คือสวยหมดอะ แต่ความรู้สึกของพี่อันนี้เหรอจะแต่งตัวยังไงอะ เอางี้ดีกว่าทุกคนอะจะต้องมาบอกกับพี่ว่าเนี่ย พี่จะต้องแต่งตัวยังไงตอนเนี้ยใส่เสื้อสีอะไรเสื้อกล้ามสีเขียวอะไรอย่างงี้เนาะหรือไม่ก็สีฟ้าเนาะเก็บไหม เก็บไว้ก่อนเนาะ เก็บพี่ว่ามันน่ารัก เอาไว้ใส่แบบไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยเว้ยอันนี้เป็นสีชมพู สีชมพู พี่เป็นคนไม่ชอบสีชมพูอ่ะเอาจริงๆจากใจ แต่มันน่ารักมากเหรอ มันน่ารักมากอะทุกคน อันนี้ไม่เก็บเอาไว้ให้น้องแฟรี่เพราะน้องแฟรี่สีชมพู <laughs> น้องแฟรี่ชอบสีชมพู อุ้ย อุ้ยทุกคนอันนี้น่ารักมาก อันนี้น่ารักพี่ชอบความแบบเชอร์รี่ความแปลกใหม่อุ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารัก เสื้อกล้ามสีกะเสื้อเสื้อกล้ามสีขาวเหรอหรือก็อกสีแดงเหรอเอาจริงๆพี่แต่งตัวไม่เป็นอ่ะอุ้ยแต่น่ารักอ่ะเก็บ คือความชอบแล้วกันนะเอาเป็นว่าความชอบแล้วกัน อุ้ยอันนี้หอยเครื่องประดับของเขานะจะเป็นเครื่องจากร้านเนี้ยเขาจะเป็นเครื่องประดับที่แบบไม่ซ้ำใครเลยนะคะทุกคน อุ้ยอันนี้คือหอยอะทุกคน หอยอะแล้วใส่กับอะไรอะ ส่วนใหญ่คือจะแบบทะเลทะเลเนาะ อืมอันนี้หาชุดใส่ยากอยู่นะ ไม่เก็บนะ จริงๆเราควรเก็บทั้งหมดแหละ ไม่เก็บแล้วจะเอาไปไว้ไหนอะอุ้ยแต่อันนี้พี่ชอบพี่อุ้ย เป็นแมว อุ้ยอันนี้พี่ชอบ อุ้ยอันนี้พี่ชอบใส่เลย อุ้ยอันนี้พี่ชอบชอบชอบ แล้วก็อันนี้อุ้ยนี่คือต่างหู อืมมีคู่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ มันยังไม่เจอคู่อ่ะ อุ้ยอันนี้ แหวนอุ้ยแหวนน่ารักอุ้ยแหวนเป็นลูกเต๋าด้วยอ่ะทุกคน แหวนน่ารักแหวนน่ารัก อุ้ยเข้าเข้า มีความเข้ากับสร้อยข้อมือ อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยทุกคนอุ้ยอุ้ยอันนี้พี่ชอบอุ้ยทุกคน อันนี้จะเป็นแบบ อุ้ยมีเพชรด้วยอ่ะ แต่ว่าพี่ไม่รู้ ไม่ไม่ไม่รู้ว่าวัสดุนะ อุ้ยทุกคนอันนี้พี่ชอบ พี่ชอบใส่เงินแล้วก็เป็นแบบอย่างนี้เลย เป็นแบบเงินแล้วก็เป็นแบบพระจันทร์เสี้ยวอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยชอบ อุ้ยน่ารัก อุ้ยชอบเห็นว่ามันเข้ากับพี่เห็นไหมใช่ไหม ไม่รู้หรอกเข้าหรือเปล่า อืม แต่ว่าชอบ อุ้ยชอบ อันอันนี้ก็ชอบ หุยอันนี้ชอบ ชอบ อันนี้ชอบ เพราะว่าจะเป็นแบบทองเป็นมุกอย่างเงี้ย อุ้ยทุกคนอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อุ้ยอันนี้น่ารัก ใส่เป็นแบบเหมือนสร้อยสองเส้น อันนี้ชอบ เก็บ อุ้ยอันนี้ชอบ อุ้ยทุกคน อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้ อันนี้ชอบ ชอบ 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 อันนี้ชอบ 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 เดี๋ยวก่อนนะ ใส่ยังไง นี่ ทุกคนน่ารัก น่ารัก น่ารัก อ่า แล้วก็มาพวกกิฟต์ อืม กิฟต์ดาว กิฟต์ดาว กิฟต์อะเก็บอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนติดกิฟต์ตลอดอะเป็นคนแบบ เหมือนได้ใช้ตลอดอะเออ อุ๊ย น่ารัก น่ารัก นานหน่อยนะทุกคนคลิปเนี้ย อุ๊ย น่ารัก อุ๊ย น่ารักทุกคน แล้วก็อันนี้ อุ๊ย สีชมพูอีกแล้วอะเป็นคนไม่ชอบสีชมพูจริงๆ มีความรู้สึกว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงสีชมพูอะไม่เก็บนะ แต่ว่าจะเอาไว้ไหนเดี๋ยวจะเอาไปไหนเดี๋ยวดูก่อน ก็คืออาจจะอาจจะให้น้องแฟรี่ อุ๊ย อันนี้เป็นเป็นหยกทุกคน อันนี้เป็นแบบหยก เป็นคนที่ชอบหยก เก็บ เป็นคนชอบหยก เก็บ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะ
ขอโทษนะคะ สายเข้าก็เลยเสียงหายไปเลยนะคะ ตอนที่มาตัดคลิปก็เพิ่งรู้ว่าเอ้าเสียงพูดหายไปงั้นพี่เฟิร์สมาพากย์นะคะ เส้นต่อไปนะคะก็จะเป็นเส้นนี้นะคะ ซึ่งพี่เฟิร์สก็แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่งตัวยังไงอะถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะคะเผื่อพี่เฟิร์สไม่ได้ส่งต่อนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นในคลิปนะคะอุ๊ยเจอต่างหูข้างหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งข้างนั้นก็ไม่มีคู่นะคะ ถ้าเป็นในคลิปนะคะ เส้นนี้นะคะ พี่เฟิร์สก็ไม่ได้เก็บนะคะ ถ้าเกิดมีใครอยากได้ก็บอกได้นะคะ ทุกคนอ๋อแล้วก็อันนี้นะคะ เส้นนี้น่ารักมาก พี่เฟิร์สเก็บแน่นอนนะคะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าที่พี่เฟิร์สไม่ชอบสร้อยเส้นสีชมพูเนี่ย เพราะว่าพี่เฟิร์สคิดว่าเออตัวพี่เฟิร์สเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย แต่เส้นเมื่อกี้คือเก็บนะคะ น่ารักมากอาจจะไปใส่กับเสื้อกล้ามสายเดี่ยวสีดำได้นะคะ อุ้ยทุกคนอันนี้คือแหวนเนี่ยพี่เฟิร์สเก็บหมดเลยนะคะ เมื่อกี้แหวนกบน่ารักมาก ส่วนกำไลอันนี้นะคะ พี่เฟิร์สลองใส่ดูแล้วก็คือแบบเหมือนมันไม่ คือพี่เฟิร์สไม่ชอบอะเหมือนเหมือนไม่ค่อยชอบอะก็ไปอยู่ฝั่งที่แบบไม่เก็บนะคะ อุ้ยแต่อันเนี้ยสวยมากทุกคนนาฬิกา คือร้านเขาให้นาฬิกามาด้วยซึ่งพี่เฟิร์สเป็นคนที่แบบชอบใส่นาฬิกามากเนี่ยสวยมากทุกคนแล้วนาฬิกาคือแบบน่ารักมากวัสดุดีมากแล้วก็นี้เป็นแหวนหน้ายิ้มนะคะพี่เฟิร์สก็ได้แหวนมาหลายวงเลยนะคะซึ่งถ้าเป็นแหวนเนี่ยพี่เฟิร์สเก็บหมดเลยเพราะว่าชอบมากนี่อันนี้ก็เป็นแหวนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแหวนหน้ายิ้มนะคะชอบถ้าเป็นแหวนเนี่ยสีอะไรพี่เฟิร์สก็เก็บหมดเลยนะคะก็จะเป็นแนวแบบ วาย ทู เค คือพี่เฟิร์สแต่งตัวไม่ค่อยเป็นทุกคนแนะนำพี่เฟิร์สได้นะคะแต่พี่เฟิร์สเพียงแค่คิดว่าแบบเออถ้าสีชมพูเนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากับผู้หญิงแบบพี่เฟิร์สนะคะพี่เพราะว่าพี่เฟิร์สคิดว่าเออพี่เฟิร์สอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงหวานอะไรเงี้ยต่างหูอันนี้นะคะพี่เฟิร์สก็เออพี่เฟิร์สก็คิดว่าพี่เฟิร์สใส่ได้นะโอเคอยู่นะเพราะพี่เฟิร์สอะจะชอบใส่แบบเสื้อกล้ามสีดำอะไรเงี้ยเออแล้วก็เส้นสร้อยทองแบบเนี้ยเออพี่เฟิร์สชอบนะทุกคนดูสิน่ารักมากเป็นผีเสื้อนะแล้วก็มีเพชรด้วยอ่ะเออน่ารักมาก แล้วก็เส้นนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบรูปหัวใจใช่ไหมน่ารักอ่ะสร้อยของเขาคือน่ารักมากแล้วร้านนี้นะจะบอกว่าขอย้ำนะเป็นแบบ คือเป็นงานที่ไม่ซ้ำกับที่ไหนเลยจะมีแบบเส้นเดียวมีแบบเดียวจะเป็นแบบที่ไม่ซ้ำเลยดูดีน่ารักมากรูปหัวใจที่เหลือก็จะเป็นแบบ แหวนแล้วนะคะก็จะเนี่ยจะเป็นแหวนดอกไม้ เป็นอสองเส้นนี้จะเป็นแหวนแหวนดอกไม้สีม่วงกับแหวนคิตตี้นะคะซึ่งน่ารักมากแนวแบบ วาย ทู เค พี่เฟิร์สชอบมากแล้วก็เหลือกิฟต์นะคะอ่ะแล้วก็ไปเจออีกเส้นหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นสร้อยเงินเป็นเป็นมุกนะคะ น่ารักใส่ออกงานได้นะมุกเนาะใส่กับชุดสีขาวอะไรแบบเนี้ยเออทุกคนเดี๋ยวพี่เฟิร์สแท็กชื่อร้านไปนะคะขอบคุณร้านมากๆเลยนะคะที่ส่งมาให้พี่เฟิร์สกับน้องแฟรี่นะคะชอบมากทุกคนถูก